สูญเสียคนที่รักไปค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของคุณแม่ลูกสองอย่างกุ๊บกิ๊บนะคะ อย่างทางด้านของกุ๊บกิ๊บเองเนี่ยออกมาโพสต์เรื่องราวสุดเศร้าแล้วค่ะ คือเป็นเรื่องราวอะไรมาติดตามกัน ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกท่านรู้จักกันดีค่ะสำหรับทางด้านของกุ๊บกิ๊บ ซึ่งปัจจุบันเองนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ มีสามีที่น่ารักรวมถึงมีลูกๆที่อบอุ่นมากๆอย่างเป่าเปาและเป่าเป้คุณแม่เป็นคนที่ดูแลลูกๆและสามีดีมากๆเลยละค่ะ ล่าสุดนะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของหนุ่มคนนี้ค่ะสำหรับหนุ่มอาร์ต เค พี เอ็น หรือคุณอาร์ต อัครินทร์ชายแก้วสกุลชัยที่ครั้งนี้สาวกุ๊บกิ๊บได้มาร่วมอาลัยด้วย โดยหนุ่มอาร์ตก็คือหนุ่มที่เป็นเพื่อนพี่สนิทกับหนุ่มบี้สามีของสาวกุ๊บกิ๊บทั้งสองคนมาจากรายการเพลงเดียวกันจากค่าย เค พี เอ็น และตอนนี้หนุ่มอาร์ตก็ได้จากวงการบันเทิงจากโลกนี้ไปแล้ว ทางทีมงานเองต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของหนุ่มอาร์ตด้วยค่ะ